สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ โอ้ย มื้อนี้ได้มีเวลาอยู่บ้านพอดี มื้อวานอันไปตลาดราศีมาเนาะค่ะพี่น้อง อันก็เลยได้ไปซื้อขี้มิ้นเนาะค่ะ ไปหาขี้มิ้น เพราะว่าอันเฮาเอาของจะเฮ็ดของไปฝากปู่กับย่าเนาะ อันก็เวลา รอบนี้จะเอาพริกผง แต่พริกผงไปยามใดต้องเอาไปยามนั้น เพราะว่าย่ามักกินพริกผง อันนี้ฝานเปลือกเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็ล้าง ไอ้ขี้มิ้น ขี้มิ้นสั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันก็เลย ยายมาฝานเปลือกซอยมันค่ะ อันนี้กิโลหนึ่ง <laughs> เหลืองดีค่ะ อันต้องใส่ถุงมือเนาะค่ะ เพราะว่าคันมันเหลืองติดมือน่ะ อาทิตย์หนึ่งก็บ่ออก ต้องล้างมือจักอาทิตย์ ล้างจักอาทิตย์หนึ่งเนาะ แล้วก็จะฝานเปลือกออกเรียบร้อยแล้ว ยายมาฝานเปลือกซอยบางหนึ่งหั่น เดี๋ยวโลหนึ่ง เฮาถามเบิ่งว่ามันสิได้หลายบ่ อันจะเฮ็ดขมิ้นผงเนาะ แล้วก็อันบ่อยากซื้อขมิ้นผงสำเร็จรูป เพราะว่าอันย้านมันมีอะไรเจือปนแบบนี้เนาะ บ่ฮู้ว่าเขาใส่หยังนะ อันก็เลยอยากเฮ็ดเองเจ้าของ อันก็ไปซื้อขมิ้นสดมาเนาะ เพราะว่าเอาไปไว้ปรุงอาหารเนาะ แบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง เนี่ย หอม หอมแฮงค่ะพี่น้อง ตอนอันเป็นเด็กน้อยนะ อันเห็นนั่น ลองซิมเบิ่งหน่อยๆ แต่จริงเขาก็ปรุงสุกเนาะค่ะ แขวเหลือง หอม ครูเนาะ คุณครูเพิ่นเอามาขูดขูด ฝานเปลือกแล้วขูดขูด แล้วก็ใส่น้ำ บ่ได้ใส่น้ำ แล้วก็ทาผิวเนาะค่ะพี่น้อง ให้ผิวสวยงาม แต่ว่าขมิ้นมีประโยชน์เด้อค่ะพี่น้อง เนี่ย ก่อนอื่นเลยอันก็จะหั่นเป็นแว่นๆ แล้วก็จะไปตากแดดจักสองสามแดด แล้วจั่งว่าสิมาปั่นผงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็จะเอาไปแบบนี้มันง่าย เวลาปู่กับย่าเฮ็ดกับข้าวแบบนี้เนาะค่ะ เวลาปู่กับย่าเฮ็ดกับข้าวแล้วก็จะมักใส่ในกับข้าวเนาะ อันบอกว่าอยู่บ้านมีขมิ้นสด แต่ว่า <laughs> ในสวนยายก็มี แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปก่นเนาะ เฮาไปซื้อขมิ้นสดอยู่ตลาดเนาะ คือจะตากจักสองสามแดดให้มันแห้งๆ แล้วจั่งค่อยอันจะมาปั่นให้มันผง แล้วค่อยจะเอาใส่บรรจุเนาะ ใส่ขวดแก้วอะไรแบบนี้ ก็ไปฝากปู่กับย่าเนาะ พริกผงก็อาจจะบ่ได้คั่วเอง อาจจะซื้อพริกผงเอาเนาะ แบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง กะขมิ้นน่ะมีประโยชน์เนาะค่ะ เขาบอกว่าต่อต้านอนุมูลอิสระ เดี๋ยวเราต้องทานบ่อยๆ กันแล้วค่ะ ขมิ้น อันอาจจะแบ่งไว้เฮือนนำนิดหน่อยว่าเวลาเฮ็ดกับข้าวหยังเฮาก็อาจจะใส่ได้เนาะ หมายถึงว่าพยายามกินหลายๆ เนาะ แล้วก็แบบว่าถ้ากินแบบ ก็จะมีแบบคล้ายๆ กับแบบว่าเฮ็ดให้เฮามีภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เราต้องหันมากินขมิ้นกันแล้วนะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระนำ นี่ <laughs> ค่ะ อาจมีประโยชน์หลายอย่าง แต่อันบ่ฮู้ว่ามีประโยชน์หยังแหน่ เฮาต้องเข้าไปเบิ่งเนาะ แต่มันก็เป็นยาดีเนาะ ยาสมุนไพรบ้านเฮาเนาะค่ะ จัดการทำค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอันสิขออนุญาตหั่นเป็นแว่นแล้วก็ไปตากแดดก่อนเนาะ มื้อนี้มีแดด เดี๋ยวแดดสิอันบด ตากจักสองสามแดดแล้วจั่งค่อยเอามาปั่นเป็นผงเนาะ นะคะพี่น้อง ขออนุญาตไปเฮ็ดก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ๊ายบายค่ะ เพราะว่าคันอันจะเฮ็ดไปนำเว้าไปนำมันอาจจะโดน พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ เดี๋ยวคันมันสำเร็จรูปอันจะมาให้เบิ่งว่าเป็นหน้าตาจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แหม เหลืองดีคัก